อ่าฮะ บอกให้อุ่นบอก แม่ล่าสุดบอกน้องอุ่นมันสิได้กิน ได้ได้เลย บึ๊บ นี่ อันนี้คือสูตรของทางร้านนะคะ เพราะว่าทางร้านปรุงเสร็จแล้วเรียบร้อย แม่ผู้เป็นทุกอย่างให้ลูกๆ เฮ็ดเฮ็ด เทคนิคคือต้องทำแล้วก็เต้นไปด้วยจ้ะไป เฮ็ดเฮ็ด
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัด ให้ลูกๆทีมงาน อ่าแดนเซอร์ซ้อมมัน ซ้อมฟ้อนซ้อมโชว์ใหม่
ว้าว
อันนั้นกะในเฮียนเพิ่นกะซ้อมลิเก เข้ากะเฮ็ดกับข้าวสู่ลูกๆกิน จบข่าว
เอา ถ้าใครหิวตอนนี้ก็คือรอดูกับเรานะคะ ฝีมือคุณนายก็คือระดับเชฟภัตตาคาร
ไว้อย่าไปหาหย่องไปตาตัวเพิ่นไปทุกที
บอตัวอร่อยมาก
อร่อยตัวเจ้าของเฮ็ดบ่เป็น
<laughs> ก็แม่คือ the best แม่คือทุกอย่างของลูกค่ะ เนาะปิดจบที่แม่พอ ข้าวผัดแบบเผ็ดไหมคะเชฟหรือว่าแบบอันนี้
อะไรนะ
ข้าวผัดแบบเผ็ดไหมคะ หรือว่าแบบธรรมดา
ไม่แบบธรรมดา
อ๋อ อุ้ยแต่ว่าตอนรอบแรก อันนี้คุณนายผัดรอบสองนะคะ รอบแรกใส่แบบพริกเผาด้วยก็คือแบบจึ้งมาก บุ้ย <laughs> แม่
พี่นางออกเมื่อคืนพี่ก็ พี่กับจะออกข้างหน้า
ไปเฮ็ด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  อ่าฮะ บอกให้อุ่นบอก แม่ล่าสุดบอกน้องอุ่นมันสิได้กิน ได้ได้เลย อ๋อโอเคได้ครับ ครับผมพี่สาว เฮ็ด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 นี่ ข้าวผัดลำซิ่งเหรอแม่ แม่ผู้เป็นทุกอย่างให้กับลูกๆนะคะ บึ๊บ นี่ อันนี้คือสูตรของทางร้านนะคะ เพราะว่าทางร้านปรุงเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่นะจ๊ะ กินข้าวยังหนู เชฟระดับภัตตาคาร
นี่ อุ้ยมาสมนารักทุกทุกที่เที่ยว
แม่ผู้เป็นทุกอย่างให้ลูกๆ
สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้โห ตอนแรกแม่พัดไปแล้วเทือนนึงเพราะว่าบัดนี้
บ่อิ่ม
ว่าอิ่มกัน พัดไม่บัดนี้
ลูกเดนเซอร์มาขอบ่ฮัดกิน
วันพัดเบิดหมอแล้วบ่แม่
บ่ยังอีกอยู่
ยังอีกบ่พัด
ห้องกับบ่ฮัดได้เครื่องหม้อเด้นี่
น่าจะกินหมดคืนแล้วนะวันนี้
ไม่ถ้าจะผัดหมดก็ได้อยู่แต่ว่ามันต้องผัดทีละเท่านี้เกินแล้วนี่ เพราะว่ามันปวดแขน เตรียมเอาช้อนมาให้แม่หน่อย นู่นนู่นนู่น แม่สิซีมว่ามันเสียบบอ ปรุงครั้งเดียวมันจะอร่อยไหม หรือว่ามันจะอร่อยเลย
อร่อย
อร่อยแน่นอนค่ะแม่ สวัสดีค่ะแม่ยุ้ยน่ารักอ่าแม่ยุ้ยไปการได้ก็ยังเป็น
อืม
แม่คือเก่าเฮ็ดแนวกินให้ลูกๆแม่นค่ะ
ระดับ วี ไอ พี ระดับ วี ไอ พี ของคอยลูกๆ
ก็คือเพิ่นยกเพื่อนหลังนี้ให้เลย สองมือนี้
ยังก็
สองมือนี่เพิ่นยกหัวให้เฮา
เขาเขาเป็นเจ้าภาพมือนี้ สองมือนี้เขาเป็นเจ้าภาพ ทำอะไรทำเลย อ่า
เพิ่มหวานนิดนึงไหม ฉันหลงใส่เกลือบอกว่าหัน
รอแอดมินก่อนนะคะแอดมิน นะคะทุกคน ทิ้งเลย มาแล้วค่ะมามาแม่ แม่ยุ้ยมาชัยนาทดูสวยเลยค่ะ นี่มองอื่นบ่สวยบ่แม่
แบบไหนหน้าบ่
ยังก่อ
แม่ยุ้ยมาชัยนาทดูสวยเลยค่ะว่าสัน
ไว้
เนี่ย
แบบไหนเฮ้อคนยองเหรอแม่
แบบไหนนี่ ปกติคนบ่สวยบ่ คนบ่สวยมองไหนเอาปากกามาวง
เอาเลย
วงกลมใหญ่มากว่าสัน
เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมเราปรุงมาแล้วเวลาเราผัดมันก็อร่อย
พาไป กินข้าวปุ้น
เฮ็ดเฮ็ด เทคนิคคือต้องทำแล้วก็เต้นไปด้วยจ้ะไป เฮ็ดเฮ็ด
เอ๊ะไม่มั่นกันเวลาไป
เอากันซีนล่ะ
นี่ครับตักใส่หม้อเก่าว่ะ
เสบียงพร้อมนะคะ โอ้โห ต้องขอกับน้ำอยู่นี่บ่อืดบ่อยากพี่น้อง
บ่อืดอีหลีเพิ่นเฮ็ดไว้หลายค่ะ
เพิ่นเฮ็ดไปหลายคักแน่ย่านแต่เฮาบ่อิ่ม
บ้าน เล็กน้อยก็อยากกินผัดเขาบาด
อืมเพิ่นเฮ็ดอย่างหนึ่งเฮาอยากกินอย่างหนึ่ง
มาซิมแซ่บบ่หมอนี่
นี่นี่นี่เยอะเยอะโอ้กี่วันเบิด ไปไปไป
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
แซ่บบ่หมอนี่ซิม คิว ซี
จานนี้เท่าไหร่คะ คิว ซี
จานนี้มีอันนี้ด้วย หอมไง
เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
บ่บ่ได้ใส่หอมใหญ่เด้เอ้ยใส่หัวต้นหอมมันถือหัวมันได้ซื้อมา
กระเทียม
สวยตรงที่ถักเปียและน่ารักนี่คุณเบลเบลนะคะ
เบ ย แม่มึงปิดไฟนะจะอุ่นอันนี้พี่แนน
แม่เปิดไฟรีไว้ แซ่บอยู่ว่ะ พ่อล่ะเด้นี่ ถ้ามันเบิดหมอนี่จังเสียน
โอ้อะไรเนี่ยเลย
หน่อยเขาสิกิน
พี่น้องห้าอย่างก็เป็น
อุ่น เสร็จแล้วค่ะข้าวผัดค่ะ
มาอยู่ชัยนาทเลยทุกคน จะได้
หอมไง
เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
บ่บ่ได้ใส่หอมใหญ่เด้เอ้ยใส่หัวต้นหอมมันถือหัวมันได้ซื้อมา
กระเทียม
สวยตรงที่ถักเปียและน่ารักนี่คุณเบลเบลนะคะ
เบ ย แม่มึงปิดไฟนะจะอุ่นอันนี้พี่แนน
แม่เปิดไฟรีไว้ แซ่บอยู่ว่ะ พ่อล่ะเด้นี่ ถ้ามันเบิดหมอนี่จังเสียน
โอ้อะไรเนี่ยเลย
หน่อยเขาสิกิน
พี่น้องห้าอย่างก็เป็น
อุ่น เสร็จแล้วค่ะข้าวผัดค่ะ
มาอยู่ชัยนาทเลยทุกคน จะได้